อยู่ที่ หนึ่งก็จะเป็นทีม โบสเต้นะครับ ผู้ฆ่ายักษ์ไม่ทันนะครับ พาโลงไปใส่พาโลง พาโลงครับพาโลง พาโลงขอเก้าอี้สักทีตัวนี้ เก้าอี้สีเงินนะ พาโลงใส่นอกนอกท่านเนาะ
ไอ้เลยดิ
โอ้โหเอฟซีตีเสมอไปได้แล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
เออลืมไว้พี่ขาลาเจ็บอยู่ ขานั่นลาเจ็บ เจอกันแล้วเขาว่าหัน ได้ จัดกัน เขาจ้างสายไอคิวครับ อันนี้ เขาจ้างเขาจ้างสายไอคิวครับ
หืม
เขาจ้างสายไอคิวครับ
ยังเกาะ
ไปกันแล้วเขาจ้างสายไอคิวครับ
มันกู
บอลเร็ว
เตะเล่นนะ โอ้ยขาวพอแล้วเดี๋ยวตัวนี้มาไง
บอกกันเลย
พาเหนียวใส่เก่งให้เลย
เพียงสีบ่ใส่
เฮ้ย ตายดอกสู้ดิ
สามมือ เช้ากลางวันเย็นแล้วก็เช้ากลางวันเย็นเนี่ย
เฮ้ยแม่ระวัง
มันเป็นอ่า ก็แม่มันเป็นอ่า ไข่ ไข่ไข่ ไข่อุตัน
โอ้สูสีนะ ครับ สีนะซึ่งนี่โบเต้นะครับทีมที่ ตั้งมวยที่จะมาเอาแชมป์นะครับ ก็จะเป็นนักมวยเมียเนี่ย
นนท์
ลีโอนะครับ
ลีโอ ลีโอ
นี่จะเป็นครั้งแรกของแผ่นดินเลยนะครับที่นักเมียคู่กับเรานะครับ โอ้เจ็บ ได้ หลายคนโล่งแล้วแต่ว่ามันก็ได้โอ้โห มาติดไม่โอตั้งเลยลูกนี้ไม่ผ่านครับว่าเป็นลูกสูงขึ้นไม่ได้หนึ่งห้าที
เออ
โอ้โหก็ไม่ได้รีบนะครับ เป็นสองจังหวะ ปล่อยบอลแล้วก็ รับบอลแล้วก็ไปปล่อยบอลแล้วก็หยิบลูกบอลนะครับเป็นลูกสองจังหวะนะครับของค่ายมวยประหันนะครับ มันจะผิดนะครับผิดถ้าเราถ้าเราจับได้ปุ๊บเราปล่อยบอลลงดินปั๊บ
อืม
เราจับไม่ได้นะครับ เราจะต้องพร้อมที่จะเล่นฟุตบอลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น กติกานะครับ โอ้โหซีโบเองโอ้โหเล่นได้ดีมากไอ้ซูโบเบ้เบ้เนี่ย เสื้อลายๆแดงๆเนี่ย
ซีโบซีเบี
มาได้ดีเว้ยตอนนี้หนองตอก็ไม่ได้รีบนะครับหนองตอผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนี่เล่นเด่นเลยทีเดียวนะครับของด้านหนองตอ
โอ้ยซื้ออิหยังวะ
เป็นลูก
ซีโบซีเบ
นะครับ ว่าไงบ้าง
นี่ยังซื้อที่ยังซีโบโบซีบี
เออ
เป้าอีกแล้ว มันเล่นแห้งมันเล่นเร็ว
ไอ้บ้านที่ที่เดียวถึงยิงแล้ว พูน
หลังมันมีหยังมันคือบอกแต่หลังค่ะ
จาก
หลังเด้อหลังเด้ออยู่
เสียวสันหลังไหม
หลังมันมีหยังคือหลังเด้อหลังเด้ออยู่
ถ่ายเลยถ่ายเลย สี่ อ้าว นี่เด้ ตักสี่คนเลี้ยงไล่เลยแหมปัญญาเลยปัญญากับตาเลย สาวกรีดเด้
กูว่าพ่อสอจีน
พ่อสจีน
ไม่ไปด่าเขาดู
ตุบตับตุบตับอยู่อุ้ย
เสียงลงหน่อยเสียง
จับเอา
โอ้มันก็ตำแห้งพูด
อืม
พูดกูนั่นจะมวน
มักอ้วนแหมมันเฮ็ดหยัง มักอ้วนตลอดเลย
มีแต่คนอยากมาหล่มแชมป์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ว่าลาก็อยากมาหล่มจำปาคันเด้
ออกซ้ำ
ว้ายมาหลายแท้ อยู่เด้อ ลาเด็กอยู่เด้อลูก
โอ้ยโจยังเขาขางอยู่
เขาก็หลายแต่มันใช่เขาเจ็ดคนหรือแปดคนเดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่มีถ้าเขาแต่มันเขาแปดคนคือยังไง เขาเจ็ดคนหรือแปดคนมาหลาย
อุ๊บ เออ กูก็น้อยเดียวกัน
<laughs> น้อยเดียวเขา
ทันทันทัน โอ้ยเอาทำไมเออกูวันสิว่าเป้าอยู่ไม่ได้
เออ
ใจด้วย ใส่ได้ใส่ได้
แล้วมีประโยชน์อยู่ย่านี่
ใส่ได้ใส่ได้ว่าสิว่าเป้ากูถือ
เออ
ญาติเลยลูกญาติเลยญาติเลย
โอ้ล็อกเกียร์สามเลย ถือพันสนามเลยบัดเออ